ขอโทษค่ะ
เดินยังไงเนี่ยไม่มีตาหรือไง
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วตรงไหนนี่คะ
จะไปไหนก็ไปเลยไป
ค่ะ
คุณอิงดาว เป็นไรไหมครับ
อุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ ฉันคงต้องไปเปลี่ยนชุด
หน้าคุณดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ฉันรู้สึกปวดหัวนิดนึงด้วยอะค่ะ ฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
เอ๊ะไหวไหมครับ ถ้างั้น ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมครับ เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นไหม
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะ รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ตัวยังรุมๆอยู่เลยนะครับ
สงสัยฉันคงจะไม่สบายจริงๆแล้วอะค่ะ เพราะเยพัดคนเดียวเลย
คุณพัด
ก็พัชนินน่ะ คอยแต่จ้องจะหาเรื่องฉันกับเอวา การประกวดวันนี้ ยายพัดคงเทคะแนนหมดหน้าตักให้กับเด็กตัวเอง เด็กคนนั้นไม่เห็นจะมีอะไรสู้เอวาได้สักอย่าง คุณทามคิดอย่างนั้นไหมคะ
ก็ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว เอวาก็มีเหนือกว่าชมพูนุชทุกอย่างครับ
จริงค่ะ ขาดก็แค่ คนสนับสนุนที่แข็งแรง ถ้าคุณช่วย อยากได้อะไรบอกนะคะ
ของแบบนี้มันก็ต้อง มีมัดจำก่อนหรือเปล่าครับ
ขอโทษนะคะ ที่เข้ามาขัดจังหวะ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ทำไมมองหน้าผมอย่างนั้นล่ะครับ
ฉันก็แค่ไม่คิดว่า จะมีคนระงับความหมกมุ่นไม่ได้ จนถึงกับต้องมาระบายในที่แบบนี้ด้วย
แล้วทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ ผมโสด คุณอิงดาวก็โสดไม่เห็นผิดนี่ครับ ไม่ได้ไปแย่งคนที่มีเจ้าของและไปเสวยสุขกันเอง ทำหน้าแบบนี้ หรือว่า คุณเคยทำ หรือสามีคุณกำลังทำอยู่กันแน่
คุณ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ที่ฉันมาเนี่ย ฉันแค่จะบอกว่า ถ้าคุณช่วยดาวโกงคะแนน ฉันไม่ยอมแน่